อร่อยมากท่านผู้ชม ตัวนี้เขาเรียกว่า สลัดผักผลไม้รวมนะคะ ผักก็จากเล็กฟาร์มออร์แกนิก ผลไม้หาซื้อตามฤดูกาลได้เนาะ แต่วันนี้เราเลือกใช้คือมีบัวหิมะ มีองุ่น มี อะไร แอปเปิ้ล อร่อยมาก ดูดู สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับเล็กฟาร์มออร์แกนิกค่ะ วันนี้เรามาสอนทำสูตรน้ำสลัดเพื่อสุขภาพทำกินเองที่บ้านค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะลูกค้าค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาแนะนำวัตถุดิบที่ใช้ทำน้ำสลัดเพื่อสุขภาพของเราเนาะ อันนี้เป็นความลับ อันนี้คือล้วงก้นครัวของเรามาเลยเนาะ อันดับแรกนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือวัตถุดิบตัวที่หนึ่งคือหนึ่งไข่ไก่สดค่ะนะคะ ไข่ไก่สดสามฟองเนาะ แล้วตัวต่อไปลูกค้าขาตัวต่อไปคือเป็นน้ำตาลทรายแดง ทำไมต้องใช้น้ำตาลทรายแดง เพราะว่าตัวนี้ไม่มีการขัดสีนะนะคะ เพราะว่าถ้าตัวน้ำตาลทรายขาวเราจะไม่ใช้นะคะ สูตรเฉพาะของเราคือเราจะใช้น้ำตาลทรายแดงเท่านั้นค่ะเนาะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปเลยก็จะเป็นเกลือค่ะลูกค้าขา เกลือเนาะ ตัวนี้ใช้อยู่ที่ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตัวนี้เนาะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วต่อไปค่ะ ต่อไปเลยตัวนี้จะเป็นมัสตาร์ดค่ะ ตัวนี้คือมัสตาร์ดเนาะนะคะ ใช้นิดนึงเด้อตัวนี้นะ ไม่ใส่เยอะนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ถัดไปค่ะ ถัดไปเนาะ ตัวนี้จะเป็นน้ำส้มสายชูค่ะเนาะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ มีเสียงเล็ดลอดมานะคะ เป็นเอฟเฟกต์เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะ ธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวต่อไปเลย อันนี้คือเป็น น้ำมัน น้ำมันพืชตัวนี้เราใช้น้ำมัน น้ำมันพืชดอกทานตะวันเนาะ ส่วนมากที่ใช้นะคะ ก็น้ำมันพืชดอกทานตะวัน น้ำมันไอ้น้ำมันสกัดเย็นจากมะพร้าว พวกนี้คือใช้ได้หมดเนาะ ยกเว้นน้ำมันไอ้น้ำมันปาล์มตัวนั้นคือใช้ไม่ได้นะคะเนาะ ก็วัตถุดิบของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเนาะจะเป็นการนำวัตถุดิบมาผสมนะคะ ตัวนี้คือจะเป็นเครื่องผสมของเราเนาะ อันดับแรกเลยที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นไข่ไก่เนาะนะคะ เป็นไข่ไก่นะคะ ตัวนี้เนาะ เราก็จะตีลงไปในเครื่องผสมของเรานะคะ นี่เห็นไหม อันนี้คือใช้ทั้งไข่แดงด้วยนะคะเนาะ ตัวนี้นะคะ อ่ะ เราจะตีลงไปเลย หลังจากเราตีไข่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวต่อไปนะคะ เราจะใส่ตัวนี้ค่ะ น้ำตาลทรายแดงที่เราเตรียมไว้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ อ่า เทลงไปนะคะ เทลงไป แล้วก็ ตัวต่อมาค่ะ ตัวต่อมาเลย ตัวนี้จะเป็นเกลือป่น เกลือป่นนะคะ ตัวนี้เนาะ เป็นเกลือป่นนะคะ นี้เราก็จะใส่ลงไป ขั้นตอนแรกคือเราจะใส่ลงไปก่อน สามอย่างด้วยกัน แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะเนาะ ค่ะ หลังจากที่เราใส่ลงไปสามอย่างรวมกันแล้ว เราก็จะเอาเครื่องนะคะ ลงไปเลย อ่ะ นี่นะคะ ต่อไป หลังจากที่เรา นำวัตถุดิบสามตัวมารวมกันแล้วนะคะ คือเราตีให้เข้ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปค่ะลูกค้าค่ะ ขั้นตอนต่อไปเนาะ เราก็จะใส่วัตถุดิบตัวต่อไปเลย คือ อันนี้เราก็ตั้งเครื่องไว้เลยเนาะ เราจะใส่ตัวนี้ค่ะ เราจะใส่ตัวนี้นะคะ เป็น น้ำส้มสายชูเนาะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เทลงไปค่ะ อันนี้ก็ช่วงที่เทเราก็จะเปิดเครื่องเนาะนะคะ เทลงไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ตัวนี้ค่ะ เป็นมัสตาร์ดเนาะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปในช่วงที่เครื่องเขาทำงานอยู่นะคะ เราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปเลย อ่า แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ที่เราเตรียมไว้ก็คือเป็นน้ำมันพืชดอกทานตะวันนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ตัวนี้เราจะไม่เทลงไปครั้งเดียวนะคะ ลูกค้าตัวนี้เนาะ เราจะค่อยๆเทค่ะ ค่อยๆเทลงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราจะค่อยๆเท เท เทลงไปนะคะ ค่อยๆเทลงไปจนหมด แล้วหลังจากนั้นเราก็จะตีส่วนผสมทุกอย่าง ใช้ระยะเวลาอีกประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะเนาะนะคะ นี่ค่ะเห็นไหม สีเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ เริ่มเป็นน้ำครีมสีนวลๆเหมือนสีดอกทานตะวันแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ น่าทานมาก ค่ะ หลังจากที่เรานำวัตถุดิบ ที่เราเตรียมไว้มาตีลงในเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือได้แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราจะพานำไปปั่นให้เกิดเป็นเนื้อครีมน้ำสลัดเพื่อสุขภาพเนาะ เคล็ดลับนะคะ ทำไมต้องใช้เครื่องตัวนี้ในเรื่องของการผสม เพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยให้เราหนึ่งประหยัดแรงสองค่ะ วัตถุดิบทุกอย่างเขาจะเข้าเนื้อเข้าหนัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แต่ก่อนเราใช้มือคน เนื่องจากว่าใช้มือหนึ่งใช้เวลานานสองรสชาติค่ะ รสชาติไม่ค่อยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เราก็เลยหันมาใช้เครื่องตัวนี้แทนนะคะ หลังจากที่เราตีส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้มาเป็นเนื้อนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเทลงไปในเครื่องปั่นที่เราเตรียมไว้นะคะ ตรงนี้เนาะ อ่ะ เทลงไปเลยค่ะ เห็นไหม สีสันสวยงามมากค่ะ อันนี้เราก็จะใช้ ลืม อ่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาส่วนผสมเทลงไปในเครื่องปั่นนะคะ เราจะมาปั่นให้เป็นเนื้อครีม โอเค นะคะ ตัวนี้เนาะ เราจะใช้เวลาปั่นนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเนาะ ให้เราสังเกตนะคะว่าน้ำครีมเราได้ก็คือฟองเขาจะน้อยลงเนาะนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะมาเปิดเครื่องปั่นเลยเนาะ ค่ะ หลังจากที่เรา ผสมเรียบร้อยแล้วก็ปั่นเรียบร้อย ก็ได้อันนี้คือเป็นน้ำสลัดครีมนะคะ ของเรานะคะ สูตรของเราจะมีอยู่ สาม สูตรด้วยกันเนาะ ของเราจะมีสูตรน้ำครีม น้ำงาดำ ครีมงาดำ แล้วก็ครีมซีฟู้ดนะคะเนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาแยกเนาะ อันนี้คือเป็นน้ำครีมที่เราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาแยกไว้นะคะ สีสันน่าทานมาก คือจะแยกไว้อย่างละนี้นะคะ เนื้อครีมเนาะอันนี้คือจะเป็นเนื้อครีมที่เราตัวนี้จะเป็นน้ำกลางของเราจะมีน้ำครีมครีมซีฟู้ดแล้วก็ครีมงาดำนี่ค่ะคือของเราจะไม่เป็นเหลวเนาะของเราจะเป็นเนื้อเป็นก้อนเหมือนเยลลี่นะคะ ตัวนี้เนาะนะคะเห็นไหมสีสัน หน้าตาน่าทานเนาะนะคะอันนี้คือเราแยกออกแล้วอันนี้คือจะเป็นน้ำครีมคือน้ำที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะพาทำน้ำครีมงาดำ อันนี้คือเป็นงาดำที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะคั่วสุกแล้วก็ตำละเอียดเรียบร้อยแล้วเนาะตัวนี้นะคะถ้าทำกินทานเองที่บ้านเนื้อครีมนะคะน้ำครีมเนาะเราก็จะเอาช้อนชานะคะตักลงไป แล้วแต่ว่าลูกเออแล้วแต่ว่าชอบงาดำสีเข้มสีไม่เข้มนะคะแต่ว่าที่ร้านเราก็ เราจะทำกินเองคือเราจะใช้อยู่ที่สามช้อนชานะคะตัวนี้เนาะสามช้อนชานะคะอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เราเอางาดำลงไปสามช้อนชาเนาะเราก็จะใช้นี่ค่ะเนี่ยจะเป็นแบบนี้เราก็จะคน คนให้ส่วนผสมเข้ากันกับน้ำครีม เนี่ยสีเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนจากเป็นสีเหลืองดอกทานตะวันเขาก็จะมีสีดำสีดำตัวนี้มาจากงาดำนะคะงาดำก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพเนาะสำหรับสายคลีนนะคะตัวนี้เด้อเนาะ เห็นไหมสีหน้าตาน่าทานทำง่ายมากค่ะตัวนี้เนาะ นี่นะคะเราก็จะคน คนให้งาดำกับน้ำครีมเราเข้ากันเนาะ เห็นไหมหน้าตาสีสันน่าทานมากค่ะ หอมงาดำด้วย เห็นแล้วก็อยากทานแล้วนะคะสลัดผักผลไม้อยู่ข้างๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำครีมซีฟู้ดเนาะงาดำเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นน้ำครีมซีฟู้ดตัวนี้น้ำซีฟู้ดเราตำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ตัวนี้คือจะเป็นน้ำครีมเบสกลางเนาะขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะใช้นะคะตัวนี้ช้อนชาเหมือนเดิมเนาะอันนี้แล้วแต่นะคะว่าที่บ้านมีเด็กมีอะไรไหมต้องถามนะคะว่า ชอบทานเผ็ดไหมรสชาติจี๊ดจ๊าดไหมถ้าชอบจี๊ดจ๊าดก็ที่เตรียมไว้ก็คือใส่ลงไปหมดเลยนะคะเนาะ อ่ะนะคะ ทำเหมือนกันนะคะทำเหมือนกันกับน้ำนี่ค่ะ งาดำเนาะเราก็จะคน คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เราก็จะคน คนให้ตัว พวกพริกพวกไอ้มะนาวเนาะที่เราตำไว้ให้เข้ากันนะคะตัวนี้เขาเรียกว่าน้ำครีมซีฟู้ดค่ะลูกค้าค่ะกลิ่นหอมมากนะคะกลิ่นความเปรี้ยวของมะนาวกลิ่นหอมของพวกพริกนะคะพวกไอ้ ผักชีหอมเนาะรากผักชีนะคะที่เราใช้เราก็จะคนคนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับเล็กฟาร์มออร์แกนิกด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจเล็กฟาร์มออร์แกนิกด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังแรงใจนะคะเนาะก็นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทัก inbox เพจเราได้เลยเล็กฟาร์มออร์แกนิกหรือเบอร์ติดต่อค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า เก้า เก้า หรือ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ สอง สาม เก้า เก้า สาม นะคะ วันนี้ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสนใจเนาะน้ำสลัดผักไม่สะดวกทำหรืออะไรเงี้ยทางร้านเรานะคะเล็กฟาร์มยินดีบริการนะคะจัดส่งทั่วประเทศเฉพาะน้ำสลัดนะคะจัดส่งทั่วประเทศเด้อนะคะของเราก็จะมีน้ำนะคะมีน้ำครีมนะคะน้ำครีมเนาะแล้วก็ตัวที่สองค่ะตัวนี้คือจะเป็นน้ำครีมงาดำค่ะแล้วก็ตัวที่สามของเราเป็นน้ำครีมซีฟู้ดนะคะของเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะน้ำสลัดโลเนาะนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เล็กฟาร์มออร์แกนิกหรือย้ำอีกทีเบอร์โทรศัพท์อีกทีเนาะ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า เก้า เก้า ค่ะและ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ สอง สาม เก้า เก้า สาม ค่ะฝากเป็นกำลังแรงใจให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ